เหรียญก็ถือว่าแข็งค่าเร็วมากนั้นเนี่ยก็คุณพิชัยระบุแบบนี้ครับเป็นการแข็งค่าแบบธรรมชาติเพราะว่าตอนที่เงินบาทอยู่ที่สามสิบสามบาทต่อเหรียญ และอ่อนค่าไปที่ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อเหรียญหลายคนมองว่าอ่อนค่าเร็วมากเช่นกันดังนั้นอะไรที่ปรับขึ้นไปเร็วพอมาอีกด้านก็มีการลงเร็วเป็นตามธรรมชาติและการที่ ค่าเงินบาทแข็งขึ้นในช่วงนี้ก็มีคำอธิบายไม่ใช่การแข็งค่าโดยไม่มีสาเหตุคือมีการเคลื่อนไหวตามทิศทางของเศรษฐกิจโลกนโยบายการเงินโลกซึ่งนักลงทุนต่างเข้าใจกันได้และก็เดี๋ยวก็จะขยับเข้าที่ในระดับที่มีความสมดุลของประเทศนะฮะ แน่นอนนะฮะว่าค่าเงินบาทที่แข็งก็จะกระทบการส่งออกของไทยโดยที่ผ่านมานะค่าบาทก็ อ่อน
มอเตอร์เวย์สายใหม่บางปะอินนครราชสีมาและพัทยามาบตาพุดเมืองไร้สายน้ำสายไฟฟ้าลงดินเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมและทัศนียภาพที่ดีขึ้นปสามสิบสามรองรับกันมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนผู้ประกันตนปสามสิบสามสถานการณ์โควิดหนึ่งเก้า
นะฮะ ก็เป็นอานิสงส์ให้กับผู้ส่งออกในประเทศในด้านราคา ส่วนในอนาคตนั้นขึ้นอยู่กับนโยบายการเงินของประเทศนะฮะอันนี้ทางคุณพิชัยก็เพิ่มเติมเนี่ยแหละ เกี่ยวกับ สถานการณ์เรื่องของค่าเงินนะฮะก็ถือว่าเป็นไปตามกลไกของ
ยอยักษ์ยุติธรรมกองทุนยุติธรรมช่วยเหลือประชาชนที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมทางกฎหมายรอเรือเราชนะมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิดหนึ่งเก้าเรือโดยสารไฟฟ้าฝีมือคนไทยล้อลิงลดดอกเบี้ยเงินกู้พอรอตอลดดอกเบี้ยเงินกู้ช่วยลดภาระหนี้ดอกเบี้ยเงินกู้ให้กับประชาชนและผู้ประกอบการจำนวนมากวอแหวนเวทพันตังยานร้านขายยาใกล้บ้านและส่งเวชภัณฑ์ถึงบ้านสอสาลาศุลกาเซ็นทรัลจังหวัดสงขลาเป็นด่านสงขลาที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้
เศรษฐกิจโลกนะฮะคุณผู้ฟัง แต่ยังไงก็คงจะต้องติดตามกันต่อไปนะฮะ มาปิดท้ายหนึ่งเรื่องฮะดูจะคิดเครียดไปหน่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ก็อย่างน้อยเป็นข้อมูลให้เราดูกันด้วยแล้วกัน เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะทีนี้ไปดูมุมของสภาพัฒน์กันหน่อยอันนี้ขอบคุณ
สอเสือสวนสาธารณะ โครงการสวนเด็กจะกิจ ส่วนต่อขยะสร้างประกอบทับกบและสวนสาธารณะแห่งใหม่หลังคืนพื้นที่สนามม้านางเลิ้งสะพานเขียวโฉมใหม่สร้างเส้นคนเดินและทางจักรยานลอยฟ้าเชื่อมสวนสาธารณะ
ข้อมูลเว็บไซต์ The Standard ด้วยนะฮะ เขาออกมาเปิดเผยแบบนี้ฮะว่าคนไทยเนี่ยว่างงานพุ่งไปแตะอยู่ที่สี่จุดสาม แสนคนสูงสุดในรอบสี่ไตรมาส นะฮะ แล้วก็มาดูเรื่องนี้กันหน่อยเป็นมุมของทางสภาพัฒน์เนี่ยออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับอัตราว่างงานเพิ่มครั้งแรก
หอหีบหาจัดระเบียบชายหาดเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยช่วยทัศนียภาพที่ดีขึ้นห้าจีขับเคลื่อนเศรษฐกิจด้วยโมเดลบี
นับตั้งแต่การฟื้นตัวจากโควิดสิบเก้า
ซีจี และเทคโนโลยีห้าจีออกมาพี
ส่วนจำนวนคนว่างงานในไทยพุ่งแต่อยู่ที่สี่แสนสามหมื่นคน
ซี โคตามเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกเอาอยู่อยู่ใกล้กันท่วมโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
ซึ่งถือว่าสูงสุดในรอบ รอบสี่ไตรมาส ชุดจำนวนผู้มีงานทำในตลาดแรงงานเหลือประมาณสามสิบเก้าจุดห้าล้านคนนะฮะอันนี้ก็
อุดมศึกษาก็ตามกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์และนวัตกรรมมอนฮอน
ต้องจับตาเกี่ยวกับ
High Speed Train โครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงสายแรกของประเทศไทยที่จังหวัดนครราชสีมา
ความเสี่ยงเศรษฐกิจเพิ่มด้วยนะฮะไปดูเรื่องนี้กันครับทางด้านของคุณดนุชาพิชยนันท์ฮะเลขาธิการสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือว่า
คำขอของเอฟ ซี ลุงตู่โครงการของลุงป้อไปถึงฮอด
สสชเนี่ยก็มีการแถลงเปิดตัว รายงานภาวะสังคมไทยในไตรมาส สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีการระบุแบบนี้ครับ